ครับตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยนะครับต้นสะระแหน่เราก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่นะครับเราก็อย่าประมาทนะครับอ่าเราก็มองดูมันบ่อยๆนะครับ นี่นะครับตัวที่เป็น สาเหตุมันอยู่นี่นะครับ นี่นะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆต้นมันก็จะฟุบลงไปเลยนะครับ มันก็จะมองไม่มีสะระแหน่สวยๆให้เราเห็นนะครับ นี่ครับมันก็เริ่มไข่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ มันซ่อนอยู่นะครับ เราก็ต้องสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ก็หาดูนะครับ การปลูกพืชนะครับมันจะมีหลาย หลายอย่างนะครับที่เราต้องศึกษานะครับดูมันบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับเราก็เก็บมาเรียบร้อยนะครับ เก็บมาแล้วก็เก็บใส่กระสอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำลายนะครับโดยการเอาไปเผานะครับ เผากำจัดตัวหนอนนะครับ อ่านะครับคงจะ เบาบางไปแล้วนะครับ นี่นะครับต้นพริกแล้วก็สวยนะครับ อ่านะครับ นี่ ชมกล้วยนะครับ